สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว droidsans วันนี้เราก็จะมา review เจ้าตัว Dell Streak นะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมได้มาเนี่ยเนื่องจากเป็นเครื่องที่บิดมาครับจะมีแค่ตัว charger นะครับผมนะครับเป็น USB นะครับผม แล้วก็ตัว Dell นี่เขาจะมี pin connector ที่แบบว่า ทำเองครับผมก็จะแปลกประหลาดหน่อยนึงก็ คือถ้ามีตัวนี้คือจะเอาไว้ใช้ ทั้งเสียบเป็น USB cable เอาไว้ sync ข้อมูล หรือว่าไว้ทำ ADB2 นะครับผม หรือว่าจะเป็นในส่วนการชาร์จไฟก็ใช้พอร์ตนี้เหมือนกันนะครับผมนะครับ เสียบตรงๆ แล้วก็แกะออกตรงๆนะครับ ในส่วนของรอบตัวเครื่องก็จะมีในส่วนของนะครับช่องแจ็ค 3.5 นะครับผม แล้วก็มี volume rocker มีปุ่ม power เป็นปุ่ม power ปุ่มล็อกด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวปุ่ม camera แล้วก็โฟกัสกับชัตเตอร์นะครับ ด้านหลังนี่ ก็จะมีนะครับกล้องขนาด 5 ล้าน แล้วก็มี LED flash นะครับผม มีส่วนนะครับ ตัวนี้เป็นห้องช่องลำโพงก็ให้เสียงที่ดังแล้วก็เสียงค่อนข้างดีนะครับผม มีเบส มี treble มี mid ครบทีเดียวครับผม แล้วก็ ตัวฝาแบตเตอรี่นะครับ ตัวฝาแบตเนี่ยเหมือนกับมันมีตัวล็อกหรือเซ็นเซอร์สักอย่างอยู่ครับ ถ้าเกิดว่า เปิดปุ๊บเนี่ยเครื่องจะถือว่าตัดจะโดนตัดทันทีนะครับผม ถ้าเกิดว่าเปิดเครื่องอยู่นี่แล้วถอดฝาแบตนี่เครื่องดับเลยนะครับผม ฉะนั้นก็ ระวังกันนิดนึงนะครับผม แล้วก็นะครับถ้าแกะฝาออกมาแบตขนาด 1,500 มิลลิแอมนะครับผม นะครับช่องใส่ซิมการ์ดแล้วก็ช่องใส่ micro SD นะครับผม นะครับ ตัวเครื่องก็ ถือว่าวัสดุโอเคแล้วนะครับผม แล้วก็งานประกอบก็ค่อนข้างจะแน่นหนานะครับผมนี่ครับใช้ได้เลยนะครับผม ไม่ได้มีลักษณะที่ว่าเอ้ยตรงไหนจับแล้วกรอบแกรบนะครับผมนะครับ แน่นหนาใช้ได้ทีเดียวนะครับ ฝาหลังนี่ก็เป็น เหล็กนะครับผม น้ำหนักตัวเครื่องก็ ไม่ได้หนักมากครับผมว่าพอๆกับอาจจะเบากว่า Milestone นิดหน่อยก็พอๆกับ Milestone นะครับผม ด้านบนล่างบนแล้วมีช่องไมโครโฟนนะครับผม แล้วก็มีหูฟังครับผม ตรงนี้จะมีกล้องหน้าแล้วก็ในส่วนของ proximity sensor หรือว่า light sensor ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู5 นิ้วเนี่ยมัน ผมจะเทียบขนาดดูแล้วกันว่ามันขนาดประมาณไหนนะครับ ลองเทียบกับ หนังสือการ์ตูนสักเล่มหนึ่งนะครับผมเนี่ยครับ วางไว้ปั๊บเนี่ยครับ ประมาณนี้ผมแล้วก็เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นไพ่นะครับเนี่ยขนาดก็ประมาณนี้ครับค่อนข้างจะ เรียกว่าถ้าถือเนี่ยก็คือใหญ่มากครับผมคือ ใช้มือเดียวนี่ก็ คือคงจะพิมพ์ข้อความด้วยมือเดียวนี่มันติดแล้วครับสุดๆละไม่ไหวละ ใหญ่พอดีมือ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ OS กันเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมได้ Flash ตัว Leak Firmware ครับผมเป็น เป็น froyo แล้วนะครับ 2.2 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโดย froyo 2.2 เนี่ย ทาง Dell เขาได้เพิ่ม UI ใหม่ขึ้นมาครับผมเรียกว่า Stage UI นะครับผมซึ่ง ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือ Stage UI Gallery Stage UI ในส่วนของ Home นะครับผมจะมีแอปที่เปิดไว้แล้วก็มี widget เป็นพวก Weather Widget กับ Clock Widget นะครับผม อันนี้คือ Music Stage UI นะครับผมซึ่งจะมี list อัลบั้มที่โผล่มาทั้งหมดเลย สามารถแตะเข้าไปแล้วก็เลือกฟังได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะเข้าไป Music Player ซึ่งตรงนี้นี่ถ้าเกิดว่า Music Player เรามีการ set default เป็น อาจจะเปลี่ยนไปใช้ Winamp อาจจะไปใช้ Power Amp แทนเนี่ย มันก็จะมีให้เลือกนะครับผม นะครับ คราวนี้ก็ มาดูในส่วนของนะครับ Gallery ก็กดเข้าไปดูก็จะไปในส่วนของ เรียกนะครับ มันจะมีให้เลือกว่าเอ้ยจะใช้ตัวไหนเปิดดูนะครับผมนี่เราลองใช้ตัว Gallery ปกติเปิดดู นะครับ นี่ครับซูมได้นะครับ เป็น multi-touch 2จุดแบบ smooth มากนะครับผม นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของเว็บนะครับผมซึ่ง bookmark ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะโผล่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถคลิก search ได้เลยหรือว่าจะกดเข้าไปดูที่ bookmark เราก็ได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวลอง นะครับ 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 ก็ทำงานได้เรื่อยเลยแล้วก็ smooth ดีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จริงๆผมลงตัวแก้ลิงก์ลอยไปแล้วนะครับผมเลยลิงก์มันเลยไม่ลอยนะครับ สามารถแตะ ได้นะครับ ลิงก์มันจะไม่ลอยนะครับ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ที่มาเป็น froyo นี่ลิงก์ก็ยังลอยอยู่ภาษาไทยนะครับผม แล้วยังมีส่วนของนะครับเป็น Social Widget นะครับผมซึ่ง มันสามารถเลือก Sign in ได้ทั้งFacebook แล้วก็ Twitter นะครับผม แล้วก็พอแตะเข้าไปมันก็จะไปเรียก Twitter App ตัว ที่เราใช้เป็นตัว default มาใช้งานนะครับผม นี่คือส่วนของอีเมลครับผมสามารถเลือก add อีเมลเขาเพิ่มเข้าไปได้นะครับผมอาจจะเป็น corporate email หรือจะเป็นพวก Mail Pop 3 Mail IMAP ก็สามารถ add เข้าไปได้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูตรงส่วนของ โซเชียลนิดนึงนะครับผมนะครับพอ add widget นะครับมี state widget นะครับผมก็เลือก ตรงนี้มีตรงโซเชียลนะครับ มันจะมีเลือก Facebook ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลล็อกอินเข้าไปมันก็จะแสดงผลตัว Facebook ขึ้นมาให้ดูนะครับ มาทดสอบในส่วนของ Multi-Touch กันนะครับว่า Multi-Touch Visualizer เนี่ยนะครับจะดูครับ 1.2 จุด นะครับ Cross กันได้ไม่มีปัญหาครับ ใกล้ไกลแค่ไหนก็นะครับ ไม่มีการสลับจุดนะครับผมซึ่งมันชัดเป็นมันชัด2จุดแบบ สมบูรณ์นะครับผม ซึ่ง ตัวที่3เนี่ยไม่มีนะครับ ไม่ได้ครับ ได้แค่ 2 จุดเท่านั้นนะครับผม นะครับ คราวนี้มาลองดูในส่วนของ performance ของในด้านของการแสดงผล 3 มิติบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราลองใช้ NeoCore เรียกขึ้นมานะครับผมว่า สามารถ render polygon แล้วก็มี frame rate ที่เท่าไหร่นะครับผม เนื่องจากว่าตัว Streak นี่เขามี default screen นี่มันเป็นลักษณะของ landscape เพราะฉะนั้น พอเรียกตัว NeoCore ขึ้นมาก็จะโชว์ในแบบของ landscape นะครับผม GPU ที่มากับตัว Dell Streak ก็เป็น Adreno 200 นะครับผม ซึ่ง เป็น GPU ตัวเดียวแหละที่ฝังมาใน Snapdragon ทุกรุ่นนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ ผลลัพธ์ก็น่าจะออกมาประมาณกลางๆที่ประมาณ 30-40 เฟรม per sec ผมเดี๋ยวลองมาดูนะครับผม ประมาณ 30 เฟรมนะครับผม Quadrant Advanced บ้างดีกว่าครับผมว่าทำงานเป็นยังไงนะครับ ตัว Quadrant นี่ก็เหมือนเดิมครับ CPU Memory I/O 2D แล้วก็ 3D นะครับผมมาดูว่าเดี๋ยวสรุปแล้วออกมานี่คะแนนส่วนไหน จะแรงนะครับผม นะครับผลออกมาจะอยู่ นะครับต่ำกว่า Motorodroid X อยู่นิดนึงนะครับผม แล้วก็ ต่ำกว่า Next One ด้วยนิดนึง ครับผมแต่ว่าคะแนนรวมก็ออกมาใช้ได้ทีเดียวนะครับ 1,217 ครับผม แต่เนื่องจากมันเป็นไอตัวพวก NeoCore แล้วก็ Quadrant นั่นก็เป็นแค่ตัวเลขที่ว่าลอง run test นะครับผมเดี๋ยวมาลองดูว่า เวลาเล่นเกมสามมิติจริงๆแล้วเนี่ยมัน work หรือเปล่านะครับผม Angry Bird นี่อ่ะเดิมๆไม่เอาหรอกครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกม ตัวที่ว่า render สามมิติเยอะๆอย่าง Rocket Racing ดีกว่าครับผม อย่าง Rocket Racing นะครับผม นะครับ เขาบอกว่าตอนที่เป็น 2.1 เนี่ยนะครับผมเล่นเกมนี้กระตุกเลยครับ กระตุกเป็นพักๆครับแต่ว่าพอเป็น 2.2 froyo แล้วครับปรากฏว่าเอ้ยลื่นเลยครับเกมนี้ บน Streak นี่เล่นได้ลื่นๆเลยครับ ไม่มีการกระตุกนะครับเห็นกับว่า object ต่างๆในเกมนี่มัน render สามมิติหมดครับผมเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ว่าถ้าจะทดสอบสามมิติจริงๆเนี่ยต้องลองเกมแบบนี้ครับ นะครับต้นไม้สามมิติหมดวัสดุอย่างพวกป้ายอะไรก็เป็นสามมิติหมดนะครับผม นะครับ อุปสรรคสนามทุกอย่างนี่ สามมิติทั้งนั้นครับ render เป็น object หมดเลย นะครับ มีน้ำมีเงาในน้ำครับผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นะครับลื่นครับใช้ได้เลยครับ สิ่งที่ผมชอบในเกมนี้เพราะว่าไอ้ตัวเนี่ยมันใหญ่มากตอนแรกที่ถือนี่ทุกคนมองว่ามันคือ PSP นะครับผมเพราะว่า มันก็เจ๋งจริงครับเพราะมันเล่นเกม PS1 ได้แบบ เนียนๆเลยครับเดี๋ยวลองเปิด Super Robot Alpha ดูนะครับ นี่ครับ สามารถ เนียนๆเลยครับไปได้เรื่อยๆ ครับความเร็วก็ คือเร็วเหมือนเล่นบน PS เลยครับ ตัดคัตซีนก็ ไวใช้ได้เลยครับ interface ของกล้องนั้นก็ จะออกมาเป็นลักษณะของ เดี๋ยวดูในตัว Camera Default ครับผมนี่ครับ เป็นกล้อง froyo กระจอกกระจอกธรรมดาเลยครับนี่ครับมีพวก Touch Button ไว้ปรับเปิดปิดแฟลชอะไรครับไม่ได้มีการ ดัดแปลงและเพิ่ม UI เข้าไปเลยนะครับผมเป็นกล้อง Default ของตัว Android froyo เลยนะครับ ก็อย่างที่ได้ทดสอบไปนะครับผมว่าDell Streak นี่ จุดเด่นของมันจริงๆคือว่ามันเป็น พูดยากครับว่ามันอยู่กึ่งกลางระหว่างจะเป็นแท็บเล็ตก็ไม่ใช่ว่าขนาดมันประมาณ5นิ้วนะครับซึ่งว่า พูดตรงๆว่าถ้าเกิดใช้2มือเนี่ยถือว่าถนัดเลยนะครับผมเนี่ยครับสมมติเราลอง เนี่ยครับถ้าเกิดเราลองพิมพ์นะครับมันจะ2นิ้วมันจะพอดีเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ขนาดที่ถือก็ใช้ได้ครับผมแต่ว่า เจ้าตัว Dell Streak นี่มันสามารถ ยกขึ้นมาแนบหูคุยได้เลยนะครับผมซึ่ง จากที่ทดลองมาแล้วก็ เอาขึ้นมาคุยทีไรก็มีแต่คนมองครับเพราะว่ามันใหญ่มากแทบจะปิดหน้ามิดอยู่แล้วครับผมมันขนาดตั้ง5นิ้วนะครับผม ซึ่งก็ เห็นว่าบ้านเราก็นะครับมีของเข้ามาแล้วแต่ว่ายังติดอยู่ที่กสช.ครับผมเพราะว่า ติดเรื่องเซ็นอนุมัติของเข้าได้เข้าไม่ได้บ้างยังไงก็ เพื่อนสมาชิก droidsans ที่สนใจไปจองไว้ก็นะครับรอแป๊บหนึ่งวันที่20ก็เดี๋ยวก็มีของมาใช้กันแล้วนะครับผม ก็ รวมๆนี่ก็นะครับมีคำนี้ครับเพราะว่ารวมๆแล้วผมก็รู้สึกว่าชอบพอสมควรทีเดียวกับเจ้าตัว Dell Streak เพราะว่าขนาดที่ใหญ่แล้วก็หน้าจอ display ที่ มันอลังการงานสร้างครับผมแล้วก็ถ้าถามว่าพกพาสะดวกไหมก็ ลองใส่กระเป๋าเสื้อมันก็ นะครับก็จะมีส่วนเนี้ยครับโผล่พ้นกระเป๋าขอบกระเป๋าเสื้อขึ้นมานิดนึงนะครับผมนะครับจะพ้นมาหน่อยนึง ที่เหลือก็จะหายในกระเป๋าหมดเลยแต่ว่า ถ้าเกิดใส่กระเป๋ากางเกงก็ต้องลึกหน่อยนะครับผมแล้ว ก็ถือว่า พกพาพอใช้ได้เหมือนกัน นะครับผม ก็ยังไงถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Dell Streak ก็ฝากไว้ได้ที่ droidsans นะครับผมยังไงเดี๋ยวก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ